Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูดวงเรื่องราวความรักกันนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเดือนสิงหาคมนี้นะ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวกันย์ค่ะยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆพลังงานในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนับพลังงานตามลัคนาราศีแบบไทยนะ มีพลังงานแห่งความเป็นห้าถ้วยมาค่ะ ชาวกันย์ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หลายท่านอยู่ในช่วงของการหยุดชะงักเรื่องความรู้สึกนะคะ หลายท่านอาจจะเผชิญกับสถานการณ์จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยถ้ามีคู่ชีวิตอยู่แล้ว มันก็เหมือนกับว่าความรู้สึกรักความห่วงใยของเราทั้งคู่เนี่ยมันน้อยลงนะคะ ความอิ่มตัวความเย็นชาที่มันมีเข้ามาแทนที่ทำให้เราเองก็ไม่ได้โหยหานะคะ เราก็ไม่ได้แสวงหาเรื่องความรักเท่าที่ควรนะ มีพลังงานของความเป็นราชินีไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยคือความอ่อนโยน ความอ่อนแอ แต่เราก็ต้องพยายามเข้มแข็งนะคะ ชาวกันย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ยลึกๆนะคะ จิตใต้สำนึกก้นบึ้งของหัวใจเนี่ย มันมีความเหนื่อยล้า มันมีความอ่อนแอ อ่อนไหว เซนซิทีฟนะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่หรือว่าบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ย มันก็จะต้องพยายามเข้มแข็งนะคะ เพื่อที่ว่าจะต้องผ่านในทุกๆเรื่องราวไปให้ได้ บางท่านเนี่ยมีบทบาทวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำ เราจะมาอ่อนแอก็ไม่ได้นะคะ ภาระหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยอยู่ ก็ทำให้คุณเองจะต้องใช้ความอดทนกับการรับมือนะ ด้วยความเป็นไพ่ของอัศวินถือเหรียญมา หลายท่านนะคะ ช่วงนี้นะ เราเองก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์แบบ อยากได้ความรักที่ดี อยากได้ความรักที่เพอร์เฟกต์อยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่อาจจะด้วยหลายๆอย่างเนาะ ที่เรากำลังเผชิญ คนที่เข้ามานะคะ หรือว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยเนี่ย บางท่านก็ยังคุยกับคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้านะ เริ่มคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อไปดี เพราะว่าเราเองก็ไม่อยากที่จะมารู้สึกว่าต้อง เซนซิทีฟ หรือต้องแบบ toxic กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ มีพลังงานแห่งความเป็นแปดถ้วยเนี่ย แปดถ้วยมันบ่งบอกถึงหลายๆท่านเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์และ นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะคบกันมานานคุยกันมานาน แต่เหมือนคุณเองเริ่มมองไม่เห็นนะคะว่าอนาคตมันจะไปในทางไหน หรือเราเองก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยอิ่มตัวนะคะ เคยชินคุ้นเคยคือชินชากับบรรยากาศความสัมพันธ์นี้แล้ว บางทีก็มองว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องมีใครหรือว่าอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวก็คงไม่ได้เสียหายหรือว่าไม่ได้เหงามากมายอะไรเนี่ยบางท่านเนี่ยเริ่มอยากที่คิดจะเลิกราหรือเริ่มอยากที่จะแยกกันอยู่ สำหรับใครที่อยู่ในช่วงของการคุยคุยกันนะคะก็มีแนวโน้มว่า อยากที่จะ หยุดความสัมพันธ์นะคะถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีหรือว่าผูกพันก็ตามแต่คุณรู้สึกว่าถ้าเราพยายามต่อไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรานะคะอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะไม่มีสมาธิจะไปแบบโฟกัสทำสิ่งอื่นๆที่มันสำคัญนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยมีความเป็นหนึ่งดาบแปลว่าจะมีโอกาสได้ตัดสินใจนะคะชาวกันขาจะได้ตัดสินใจเด็ดขาดกับการจัดการเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ มีพลังงานของการที่คุณจะเป็นฝ่ายรุกลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เราเองเนี่ยไม่ต้องไปวาวุ่นใจแล้วก็กังวลใจกับความไม่แน่นอนใดๆทั้งนั้น เพราะคุณเชื่อว่าเวลาของคุณนะคะแล้วก็เรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องทุ่มเทมันเนี่ยมันควรที่จะต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าการที่เราจะต้องมาถูกผูกมัดด้วยความรู้สึกหรือต้องมากังวลใจต้องมากังวลว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรนะหรือใครที่คุยคุยกันมาอยู่เนี่ยคุยกันมานานก็จริงรู้สึกดีก็จริงนะคะเราเองก็อาจจะตกหลุมรักเขาไปแล้วก็จริงแต่เมื่อเราประเมินสถานการณ์แล้วเราไม่เห็นนะคะว่าอนาคตเนี่ยมันจะงดงามหรือเขาจะพยายามชัดเจนในความสัมพันธ์ซึ่งมันก็จะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าการตัดสินใจเด็ดขาดในการเคลียร์เพื่อสะสางว่าจะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่เราจะต้องมาเก็บความรู้สึกคิดเองเออเองประเมินสถานการณ์เองเพราะมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเนี่ยค่ะแปดดาบบางท่านเนี่ยนะมืดแปดด้านกับชีวิตเหมือนกันพอเรื่องหัวใจมันไม่เต็มร้อยเนี่ยมันก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปทำอย่างอื่น เหมือนคุณกลับมาอยู่ในช่วงเวลาของการนึกคิดนะคะว่าถ้าหากเรายังจะต้องเผชิญกับความไม่ชัดเจนหรือว่าบรรยากาศที่มันบั่นทอนเนี่ยคุณก็จะไม่มีอารมณ์เต็มที่ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินข้ามไปสู่โอกาสดีๆนะคะงานการก็ไม่ค่อยอยากจะทำแบบเต็มที่เนาะหรือเวลาไปทำงานไปไหนทำอะไรมันก็จะมีใจที่รู้สึกว่าเหม่อลอยนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกดีหวั่นไหว แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนหรือมันไม่มีอะไรดีขึ้นมามันก็ทำให้คุณเนี่ยหมดแรงนะคะอืม ตอนนี้คือคุณเริ่มรู้ตัวนะว่าคุณหลุดโฟกัสไปมากๆนะคะ หลายท่านเนี่ยก็เริ่มกลับมาพิจารณาตัวเอง กลับมาศึกษาตัวเอง เรียกได้ว่ารู้ตัวมากขึ้น ว่าตัวเองควรที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรนะคะ เพื่อที่จะเรียกสติตัวเองกลับคืนมาให้อยู่กับปัจจุบัน ให้อยู่กับความเป็นจริงอีกครั้งเนาะ เด็กถ้วยเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ความรักในทุกๆด้านนะ คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจอะที่จะเคลียร์ที่จะสะสางทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่คุณจะมีศักยภาพที่จะทำได้นะคะ เรามาดูพลังงานต่อไปนะ คนโสดเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะคะ เห็นว่าคุณเองนะคะ ก็อาจจะรู้สึกชินชากับความโสดแล้วแหละ บางท่านเนาะก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าตัวเองบกพร่องตรงไหน ทำไมถึงไม่มีแฟนสักที ทำไมถึงไม่มีใครเข้าหาสักที พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามที่จะปรับลุคปรับตัวเองมาตลอด แต่ก็ยังไม่เจอใครที่ใช่นะคะ อาจจะด้วยลึกๆแล้วนะ ชาวราศีกันนะคะ คุณก็ยังมีความกลัว กลัวกับการที่เราจะต้องเจอกับคนที่มันไม่สมบูรณ์แบบเนาะ เพราะพลังงานคุณเนี่ยด้วยความเป็นนะคะ ความเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมีมาตรฐานในการเลือกคู่ชีวิต ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบนะคะ เรียกได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเห็นคุณค่ากับการที่จะเลือกใครสักคนมาเคียงข้างให้มันสมศักดิ์ศรี แล้วก็คู่ควรแก่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่อยากได้ความรักที่เราเคยผิดหวัง หรือไม่อยากได้ความรักแบบเก่าๆ ไม่อยากที่จะกลับไปคบกับคนเก่าจริงๆก็มีนะ มีคนเก่าๆอ่ะกลับคืนมาบ้างนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าถ้ากลับมาเนี่ยมันก็คงจะเหมือนเดิม มันก็คงจะต้องเจ็บแบบเดิมนะคะ คนที่ต้องรักษาแผลใจเยียวยาความรู้สึกนะ ก็มีแต่เราเท่านั้นนะคะ หรือว่ามีแต่ครอบครัว มีแต่คนรอบข้างเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้เรื่องความรักนะคะ มันเป็นคู่ชีวิตอะ ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คุณเองก็รู้สึกกลัว บางท่านเนี่ยมีพลังงานของการที่เราก็เป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ เป็นคู่ชีวิตกันมาแล้ว แต่เราก็อยู่เพื่อลูกนะคะ อยู่เพื่อครอบครัวนะคะ สร้างบ้าน สร้างรากฐานร่วมกัน บางทีมันมาไกลเกินกว่าที่เราจะกลับไปเลิกรากันหรือแยกย้ายกัน คือคุณไม่มีความสุขอะ แต่คุณก็ยังนะคะ มีความเข้มแข็ง อาจจะหลายๆท่านเนาะ บริบทของการใช้ชีวิตมัน มันแตกต่างกันนะคะ บางคนเรื่องของความละเอียดอ่อนในสถานะของการเป็นครอบครัว มันก็ค่อนข้างสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางทีก็การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นพ่อแม่ลูก ถึงแม้ว่ามันอาจจะทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่อย่างน้อยนะคะ ในแต่ละคนนะคะ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยราชินีไม้เท้านะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แฮปปี้กับการเป็นคู่ชีวิตแบบครอบครัวก็ตาม แต่คุณก็มองว่านะความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบในสิ่งที่มันเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็ยังสำคัญนะคะ มันก็มีบทบาทหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องของภาระความรู้สึกหรือว่าหลายๆบทบาทที่ถ้าคุณประเมินแล้วว่าเออเรารับไหวคุณก็ถือว่าคือคุณคิดมาดีแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้ไม่ได้ทำตามความรู้สึก ไม่ได้เอาแต่ใจในการที่เราจะต้องใช้ความอดทน มันก็เป็นความอดทนที่คุณพิจารณามาดีแล้วว่านี่คือสิ่งที่คุณอดทนไหว ซึ่งมันก็ดีนะคะ กับการที่ กับการเป็น สถานภาพอะไรที่เรากำลังเผชิญเนาะนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของการเป็นครอบครัวคู่ชีวิตมันแตกต่างกันไปนะคะ ก็อาจจะต้องดูไปตามพื้นดวง ดูไปตามสภาพ แวดล้อมของคู่ชีวิตของคุณ แล้วก็มาประกอบการตัดสินใจเนี่ยค่ะ เรื่องของการดูดวงดีกว่านะคะ เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้เนาะ บางทีไม่ใช่ว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะ ชาวกันย์พลังงานคุณเนี่ยคุณอยู่คนเดียวได้ แยกกันอยู่ได้ไม่มีปัญหาสำหรับคุณเลย แต่ว่าด้วยปัจจัยรอบข้างสภาพแวดล้อมนะคะ หนี้สินเงินทองอะไรต่างๆเนี่ย คุณมองว่ามันไม่ใช่ว่าจะเลิกแล้วมันจะจบ ซึ่งมันอาจจะนำพาซึ่งความวุ่นวายมาในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆสะสางจัดการไปนะคะ แต่มันก็มีความราบเรียบ มีความเย็นชา ไม่ได้มีความสุข แล้วก็ไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควรนะคะ คนโสดก็ อยู่ในช่วงของการที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเออเราต้องรีบไปแสวงหาความรักนะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีนะ กับการหาเงินนะคะ บางทีไม่มีไม่มีแฟนก็ไม่ต้องเปย์ใครด้วยเนาะ ชาวกันนะคะ ไม่มีแฟนก็ไม่ต้องดูแลใครก็ดูแลตัวเอง เติมเต็มตัวเองนะคะ หาความสุขให้ตัวเองบางท่านก็ตั้งใจที่จะเก็บเงินให้ได้มากนะคะ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเรามีพร้อม มีเงินมีทองมีอะไรที่มันสามารถที่จะตั้งหลักด้วยตัวเองได้แล้ว หากวันหนึ่งลองเปิดใจให้กับความรักนะคะ เปิดใจให้ตัวเองมีแฟนแล้วถ้าจะต้องอกหักเสียใจเสียหลัก เราก็ยังรู้สึกว่าเรามีค่า เราสามารถที่จะเติมเต็มตัวเองได้โดยที่ไม่ได้ต้องการนะคะ ใครที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ความเหงาความเคว้งคว้างมันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่ต้องการใครสักคนเข้าใจ แต่ว่าชีวิตจริงอะความรับผิดชอบตัวเองคุณคิดว่าการที่เรา รีบทำงานหาเงินไว้ในช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะ ก็ยังไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปผูกมัดไปผูกพันอะไรกับใคร เพราะว่ายังคิดว่ายังสนุกกับการหาเงินอยู่นะคะเนาะมันมีพลังงานของใครเอ่ยที่เข้ามาบ้างจริงๆแล้วนะ มีพลังงานของคนเก่าๆนะคะวนๆกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะ มีพลังงานของรักที่เป็นรักต่างวัยนะคะ รักต่างวัย รักระยะห่าง รักกับคนที่สมบูรณ์แบบ รักกับคนรวย รักกับคนมีฐานะ หรือว่าเราคุยกับคนที่เขาอาจจะมีสถานภาพนะคะ ทางสังคมที่ต่างกัน แต่ด้วยการคุยกันนะคะ มันก็เป็นความรู้สึกที่เราคุยกันแล้วรู้สึกดีนะ แต่มันก็คือมันยังมีความแบบบั่นทอนอยู่ ในช่วง สิบห้า วันเนี้ย มันยังไม่มีความสุข มันยังไม่มีความเอาแน่เอานอน มันเป็นช่วงเวลาแห่งการประเมินนะคะ ตัดสินใจ การมองหาลู่ทางเพื่อให้มันไปในทิศทางที่เยียวยาหัวใจของเราได้มากที่สุด ด้วยที่เราเองก็ไม่ต้องมีโมเมนต์ของการอกหักนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักนะ ชาวกัน แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่คุณเนี่ยจะรู้ตัวมากขึ้นว่าในสิ่งที่คุณกำลังต้องอยู่ ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ในความโสดที่คุณยังไม่เจอใคร เหมือนเราจะเห็นโลกแห่งความจริงนะคะ เราก็เห็นหลายๆมิติมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมในการกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยหากใครนะที่ชอบในการดูดวงส่วนตัว จะแปะช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด ที่จะแปะเอาไว้ให้หน้าคลิปวิดีโอนี้ แอท Hytarott นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำสำหรับชาวราศีกันมากกว่านะ วันนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าถูกใจในการทำนาย รู้สึกว่าคำทำนายนะคะ ค่อนข้างที่จะตรงและมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นจริงๆ ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้ เพราะว่าไฮจะตอบในทุกๆคอมเมนต์ด้วยตัวเองเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ